สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาพบกับน้องแก้มใสใสเกษตรตัวน้อยตามให้พ่อค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจน้องแก้มด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วชมเลยค่ะมื้อนี้น้องแก้มกะสิค่ะ มาซื้อน้องหมูเข้าคอกเด้อจ้า สาเหตุที่พ่อน้องแก้มซื้อหมู เข้าคอกนี้ก็เพราะว่าหมูคอกนี้เพิ่นเฮ็ดคอกเตี้ยๆบ่ ต่ำต่ำบ่ออกน้องแก้มก็เลยมักน้องแก้มก็เลยได้ซื้อ เป็นแม่พันธุ์กลับเมือบ้านเด้อจ้า สามโตเด้อจ้านี่มื้อนี้น้องแก้มมาแต่เช้าเด้อจ้าน้องแก้มมาแต่เช้าเพราะว่าย้านน้องหมูฮ้อนแดดเด้อจ้าน้องแก้มกะสิพาน้องหมูเมือบ้านน้องหมูน้องหมูของน้องแก้มมีแต่โตใหญ่ๆเด้อจ้าน้องหมูท้องแล้วสองโตเด้อจ้าอีกโตหนึ่งยังบ่ท้องเด้อจ้า นี่คือคอกหมูของเพิ่นแต่ก็สามารถสร้างรายได้ได้ตลอดเด้อจ้านี่เด้อจ้าเฮาเฮ็ดคอกหมูแบบนี้ก็สามารถเลี้ยงหมูได้เด้อจ้า ตอนนี้น้องแก้มก็เอาน้องหมู มาฮอดบ้านแล้วเด้อจ้า ตอนนี้พ่อน้องแก้มกับพ่อใหญ่น้องแก้มกำลังสุกไปเด้อจ้า สุกน้องหมูไปคอกเด้อจ้า นี่เด้อจ้าพ่อใหญ่น้องแก้มสิบอกว่านั่นนั่นนั่นเอาขอเอาเขาคอกนั่นเด้อจ้านี่กำลังสิเอาน้องหมูเข้าคอกเด้อจ้า คอกนี้น้องแก้มพักคอกมาแล้วหกเดือน พร้อมที่จะเอาน้องหมูเข้าเลี้ยงเด้อจ้า นี่เด้อจ้าน้องแก้มก็สิเอาน้องหมูเข้าคอกนี่เด้อจ้า กำลังเปิดประตูเพื่อที่จะต้อนรับน้องเด้อจ้า นี่เด้อจ้าพ่อกำลังสิไล่น้องหมูเข้าคอกเด้อจ้า แม่นี่ท้องแล้วเด้อจ้า เพื่อนบอกว่ากำลังสิออกเดือนหน้าเด้อจ้านี่กำลังทำการไล่น้องเข้าคอกเด้อจ้าน้องกะสิไล่ยากยากแน่เด้อจ้าพ่อก็เลยเอามือบายบายไปเด้อจ้า นี่เด้อจ้ากะพากันไล่น้องเข้าคอกเด้อจ้าน้องออกเดือนหน้าเดือนหน้าเด้อจ้า ตอนนี้เด้อจ้าน้องกำลังออกมาจากกรงออกมาจากกรงเด้อจ้าตอนนี้น้องกะเข้าคอกแล้วแล้วเด้อจ้านี่เด้อจ้าเมืองพุ่งของน้องเด้อจ้าอ้วนอ้วนเพราะว่าน้องท้องนั่นเองเด้อจ้านี่โตแบบอ้วนเลยเด้อจ้า
สองตัวนี่หกพัน มีละหกพัน
พ่อน้องมาถึงคอกน้องก็ทำการสำรวจคอกว่าคอกหมูเป็นจังใดเด้อจ้านี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเด้อจ้าตัวอ้วนคือกันตัวนี้ท้องแล้วเด้อจ้า นี่เด้อจ้าน้องแก้มแม่นี่น้องแก้มซื้อมาในราคาหกพันบาทเด้อจ้าเฮาก็มาทาลุ้นกันว่า หมูแม่ตัวนี้สิได้กำไรหรือขาดทุนเด้อจ้าเพราะว่าน้องแก้มซื้อมานี่น้องเพิ่นท้องแล้วเด้อจ้าซื้อมาในราคาหกพันเด้อจ้าเฮามาถามเมืองเดือนหน้าเด้อจ้าว่าน้องแก้มสิขาดทุน หรือได้ได้กำไรจากน้องหมูแม่นี่เด้อจ้า น้องแก้มสิขาดทุน หรือได้กำไรน้องแก้มกาสิทาเมืองน้องออกลูกครั้งที่สองเพราะว่าครั้งแรกนี้ถ้าน้องออกลูกแล้วได้เลี้ยงลูกดี ก็ถือว่าลูกรุ่นแรกเป็นทุน ลูกรุ่นที่สองจังสิเป็นกำไรเด้อจ้า นี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ยังบ่ทันท้องเด้อจ้าพ่อน้องแก้มก็เลยเอามาใส่กับหมูพ่อพันธุ์เด้อจ้านี่เด้อจ้าก็คือหมูแม่อีกตัวหนึ่งที่น้องแก้มซื้อมาราคา สี่พัน บาทเด้อจ้าตอนนั้นน้องแก้มไปซื้อลูกมาเพิ่นก็เลยขายแม่มานำเด้อจ้านี่ก็คือน้องหมูตัวใหม่ของน้องแก้มเด้อจ้าตอนนี้น้องแก้มกำลังเอาหมูผู้เข้าทับเด้อจ้าเข้ามารุ่นอีกสี่เดือนว่าน้องแก้มสิขาดทุน หรือได้กำไรจากแม่หมูตัวนี้เด้อจ้าแม่หมูตัวนี้ก็ได้ทับไปแล้วเด้อจ้าเฮาก็รออีกสี่เดือนเด้อจ้าเฮาก็ท่าอีกสี่เดือนนะจ้านี่เด้อจ้าคือสาเหตุที่ฟาร์มน้องแก้มซื้อหมูแม่พันธุ์มาเพราะว่าสิใช้เวลาสี่เดือนเท่านั้นก็สามารถคืนทุนให้เฮาได้เร็วขึ้นเด้อจ้าบ่คือเฮาซื้อหมูรุ่นน้อยมาเฮาใช้เวลาเลี้ยงเป็นปีจังเฮาสิได้ทุนคืนมาเด้อจ้า ถ้าเฮาเลี้ยงเลี้ยงรุ่นน้อยเฮาก็สิได้กำไรช้าแต่เฮาถ้าเฮาเลี้ยงแม่ใหญ่แบบนี้เฮาก็สิได้กำไรเร็วเด้อจ้าเพียงสี่เดือนเท่านั้นเด้อจ้า หรือสิเรียกอันเลือกซื้อรุ่นน้อย หรือรุ่นใหญ่เขามาเลี้ยงในฟาร์มของเจ้าของก็อย่าลืมลองเบิ่งนะจ้าในคลิปนี้น้องแก้มก็สิจบเพียงแค่นี้แล้วจ้าน้องแก้มก็สิขอตัวลานะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ